วันนี้สมศรีจะมาทำเค้กช็อกโกแลตบราวนี่ หรือว่าช็อกโกแลตไร้แป้ง จะมีช็อกโกแลต น้ำตาลทราย แล้วก็ไข่ขาวไข่แดงแยกออกจากกั๋นเนาะ ต้องแยกกั๋นนะเจ้า อันนี้ไข่แดง ความจริงแล้วแบ่งน้ำตาลมาใส่ตรงนี้เกิ่งก็ได้ ตรงไข่แดงนะเจ้า แต่สมศรีบ่ได้แบ่งนะคะ สูตรสมศรีบ่ได้แบ่ง สมศรีจะลองกวนผ่อน้ำตาลถ้าเอาไปใส่ใน อันนี้เอาเนยใส่ก่อนเลยเจ้า ช่วงนี้เราก็จะวอร์มเต๋า วอร์มเต๋าไว้เลยนะเจ้า เต๋าอบ 170 องศา 175 องศา ก็ประมาณ 35-40 นาทีเจ้า อบเค้ก อันนี้เนยนะ อันนี้เฮาก็ตั้งน้ำร้อนไว้นะ เอาเนยใส่ภาชนะตี้เอาไปตั้งกับน้ำร้อนได้เจ้า มีเนย มีช็อกโกแลต มีน้ำตาล เห็นไหม สมศรีเอาใส่รวมกั๋น น้ำตาลนี่จะแบ่งไปตี้ไข่แดงบนเกิ่งนึ่งก็ได้ แล้วแต่ เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปวางไว้บนตี้น้ำฮ้อนเดือดๆ นี่แหละเจ้า น้ำต้องเดือดมากก็ได้ เอาน้ำแบบอุ่นๆ ก็ได้ เสร็จแล้วก็มาตี๋ไข่แดงเจ้า ช่วงตี้รอช็อกโกแลตละลายเนาะ เห็นไหม วันนี้คุณจาคอบเปิ้นก็มาจ้วยตวย อันนี้เปิ้นก็มาตี๋ไข่ดิ นี่เจ้า เนย น้ำตาล ช็อกโกแลต เฮาก็ทำหื้อมันละลาย เสร็จแล้วมันละลายแล้ว ต้องรอหื้อช็อกโกแลตอุ่นๆ หน่อยนะเจ้า ฮ้อนเกินก็บ่ได้ เย็นเกินก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาผสมตรงไข่แดงนี่เนาะ ต้องรอแบบเอานิ้วจุ่มลงไปได้อะ หื้อมันอุ่นๆ แค่เอานิ้วจุ่มลงไปได้นะจ๊ะ อันนี้ก็ตี๋ไข่แดงหื้อมันเป๋นสีขาวนะเจ้า ตี๋หื้อมันขึ้นฟู เสร็จแล้วเราก็จะเทไป กวนตวยเทตวยนะเจ้า นี่นะ ช็อกโกแลตอันนี้จะไม่ใส่แป้งเนาะ มันจะเป๋นบราวนี่แบบไม่ต้องใส่แป้ง เสร็จแล้วอันนี้สมศรีก็มาตี๋ไข่ขาวเจ้า ตี๋หื้อมันเป๋นขึ้นฟองอี้เลยนะ ตี๋หื้อมันเป๋นยอดอ่อนๆ เลยเจ้า เสร็จแล้ว ตี๋ไปเรื่อยๆ นี่เราก็จะไล่ลมออกนิดนึง นี่ก็จะตี๋เค้กนี่แป๊บนึ่ง ให้มันเข้ากั๋น เสร็จแล้วเราก็จะเอาสีขาวนี่เจ้าลงไปกวนๆๆๆ อ่ะ คุณจาคอบเปิ้นสะใจ๋ เปิ้นจะเยียะอี้ ต๋ามใจ๋เปิ้น เอาไปกวนปนกั๋นเลยเจ้า เห็นไหม มันก็จะเป๋นสีนี่ ช่วงนี้เราก็พิมพ์ตี้ใส่เค้ก เฮาก็ต้องทาน้ำมันไว้เลยเจ้า ทำต๋ามคลิปเนี่ยเลยเจ้า เสร็จแล้วก็เทใส่ในพิมพ์ แล้วเราก็ไปอบที่ไฟ 175 องศา <laughs> 40 นาที หรือว่า 35 นาที แล้วแต่เต๋า แล้วแต่ความฮ้อนของเต๋า แต่ละคนก็บ่เหมือนกั๋นเนาะ อันนี้เสร็จแล้วเจ้า 40 นาทีผ่านไป หน้ามันก็จะแตกๆ อีกเนาะ อันนี้ต้องปล่อยให้มันเย็นก่อนเนาะ ก่อนตี้จะมาตัด อันนี้มันเย็นแล้วจะเห็นไหม เค้กมันก็จะยุบลง อันนี้สมศรีจะตัดเค้กแล้วเจ้า กัน
Oh, nice. Now I can close this jacket. Before we go Thailand last year, I could not close. Yes, we go out. We go out. Come on, boys. Come, Fifi. Come. Come, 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 come. Come.
อร่อย เปิ้นฮ้องเค้กหยัง <laughs> บราวนี่ บราวนี่ บราวนี่เค้ก เห็นไหม หน้ามันจะกรอบ แต่ข้างในมันจะเปียกฉ่ำๆ อร่อย อร่อยอะ มันจะอ้วนหรือมันจะผอม ไม่หวานจนเกินไป เหมาะ มันไม่หวานจนเกินไป เห็นไหม เนื้อเค้กมันจะฉ่ำๆ นี่เจ้า อร่อยอะ เดี๋ยวคนจะถามว่าจาคอบกิ๋นก่า จาคอบปาหมาไปเดินเจ้า สมศรีก็บ่ได้ถ่ายต๋อนจาคอบกิ๋นเนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลองไปทำดูเจ้า อร่อยเจ้า จาคอบพาหมาไปเดินเนาะ ต๋อนสมศรีตัดเค้ก แกก็กลับมากิ๋นเองเจ้า